สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปรายเดือนของผู้ที่มีดาวจันทร์และลัคนาอยู่ในราศีมีน หรือคนที่เกิดในวันที่ 20 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 20 มีนาคมนั่นเอง นะครับก็สำหรับอาทิตย์นี้นะฮะจริงๆแล้วผมตั้งใจจะลงทุกคลิปนะครับให้เสร็จภายในวันที่ 5 แต่ว่าเนื่องจากอาจจะเพราะว่าใช้เสียงเยอะนะครับผมติดต่อกันประมาณ 2-3 วันนะฮะสำหรับการอัดคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ ต้องประชุมกับคนอื่นด้วยนะฮะทางออนไลน์นะครับผมทำให้มีปัญหากับเสียงนิดหน่อยนะครับผมก็คิดว่าตัวเองไม่สบายไปก็แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงแรกๆนะครับผมที่ผมทำ channel ใหม่ๆก็คือช่วงประมาณ 2 ปีก่อนนะครับ อย่างน้อยวันนี้วันที่7นะฮะก็อยู่ในสัปดาห์แรกของเดือนนะครับผมซึ่งผมก็ ยังอยากจะปรบมือให้ตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือ ราศีแรกๆที่ผมลงนะครับผมก็ลงให้ตั้งแต่วันที่ 1 เลยนะครับผมก็อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าอิทธิพลนะครับของ Full Moon ในวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานะครับผมเรียกว่าเป็น Pink Moon นะครับหรือว่า Super Full Moon นั่นเองนะฮะที่ทำให้ผมนั้นมีพลังมากยิ่งขึ้นนะครับผมในการทำงานเพราะว่าปรากฏการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นแบบทับดวงอาทิตย์หรือทับราศีของผมแบบสนิท exact เลยนะครับผมทำให้ผมนั้นรู้สึกกระตือรือร้นนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงขึ้นนะครับสำหรับ ใครนะฮะท่านไหนนะครับที่สงสัยว่าแล้ว Pink Moon หรือ Super Full Moon ที่ผ่านมาในวันที่ 26 เมษายนเนี่ยมีอิทธิพลอะไรกับตัวเองบ้างนะครับก็ต้องไปดูที่พื้นดวงนะฮะว่าในพื้นดวงนั้นนะครับผม Pink Moon นั้นทำอิทธิพลถึงดาวดวงไหนในพื้นดวงบ้างนะครับหรือว่าถึงจุดสำคัญจุดไหนในพื้นดวงบ้างแต่ถ้าไม่ทราบนะครับผมทางผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผม พรจากดวงดาว EP ที่2นะครับผมเป็น Pick a Deck นะครับเป็น Pick ไม่ใช่ Pick a Deck สิ Pick a Card นะครับผมอะไรของคุณกำลังจะจบลงไปและอะไรของคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะครับผมเป็นคลิปที่ทำเกี่ยวข้องกับ Super Full Moon ในราศีพิจิกนะครับผมที่เป็นเรือนของการตายแล้วเกิดใหม่หรือ Death and Rebirth นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปรับชมรับฟังกันได้ผมมีไพ่ให้เลือกถึง5กองด้วยกันนะครับผมก็ลองเข้าไปเล่นกันนะครับผมสนุกสนุกนะ อ่ะเรากลับมาเข้าที่ดวงรายเดือนนะครับของเดือนนี้นะครับผมสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวอาทิตย์กุมดาวยูเรนัสในเรือนของการเดินทางมีโอกาสสูงนะครับผมที่คุณจะต้องเดินทางหรือมีการพูดคุยสื่อสารกับคนอื่นนะครับผมแต่ว่าสิ่งสำคัญกว่าคือคุณจะได้สื่อสารกับตัวเองครับผมสื่อสารกับตัวเองคืออะไรครับอันนี้จากดาวพฤหัสและดาวเสาร์ในเรือนของจิตวิญญาณนะครับจะทำให้คุณนั้นเริ่มที่จะพูดคุยนะครับผมกับจิตใจของตัวเองนะครับหรือความต้องการของตัวเองหรือว่า higher self นะครับสำหรับคนที่เขาเรียกว่ามีญาณหรือมีเซนส์นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนนั้นนะฮะถ้าเทียบกันใน 12 จักรราศีนั้นแทบจะเป็นคนที่มีญาณที่แข็งแรงมากที่สุดเลย นะครับสำหรับคนที่มีลัคนานะครับผมก็อย่าลืมไปตรวจเช็คก่อนว่าตัวเองเป็นราศีหรือเป็น ลัคนานะครับแต่ด้วยปกติแล้วน่าจะให้ผลพอๆกันนะครับอยู่ที่ว่าเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะครับผม คุณจะนำเอาสิ่งที่อยู่ในหัวใจของคุณนะครับเป็นปัญหาหรือว่าเป็นเสียงเรียกลึกๆของคุณนะครับมาพูดคุยกับคนภายนอกนะครับผมที่คุณต้องการนะครับผมว่าความรู้สึกของคุณนั้นเป็นอย่างไรความพอใจเป็นอย่างไรมีความกังวลไหมอะไรที่ติดอยู่ในหัวใจของคุณนะครับผมดาวศุกร์และก็ดาวพุธทำมุมอยู่ในเรือนของการสื่อสารด้วยนะครับผมทำให้คุณนั้นมีเสน่ห์เวลาที่คุณจะต้องเล่าเรื่องราวนะครับผมต่างๆให้กับคนอื่นได้เข้าใจนะครับผมทำความเข้าใจกับคุณนะครับอิทธิพลของดาวพุธจะทำให้คุณสามารถดึงความคิดและคำพูดที่เหมาะสมต่อการสื่อสารทำให้คนอื่นนั้นมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วดาวศุกร์และก็ดาวพุธนะครับยังทำมุมที่ดีถึงดาวเนปจูนดาวประจำตัวในเรือนของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ส่งถึงเรือนของสังคมคุณจะเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับผมจากบางอย่างที่บางทีแล้วคุณอาจจะไม่สามารถหาคำตอบได้หรือไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงทำแบบนี้ทำไมฉันปฏิบัติแบบนี้ทำไมฉันถึงมี พื้นฐานความคิดแบบนี้นะครับจะทำให้คุณเข้าใจและรู้ว่าคุณจะอยู่นะครับผมหรือต้องการที่จะอยู่จุดไหนของสังคมหรือคนในสังคมที่คุณกำลังแวดล้อมอยู่นั่นเองนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณจะ balance ตัวตนของคุณที่แท้จริงนะครับเข้ากับสังคมได้เป็นอย่างดีดาวอังคารยังส่งผลทำให้คุณนั้นค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของคุณได้อีกด้วยนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้นะฮะ มาต่อกันครับผมที่วันที่ 11 นะฮะพฤษภาคมมี New Moon นะครับผมในราศีพฤษภนะครับ เมื่อคุณค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในจิตใจของคุณเชิงลึกแล้วนะครับผมหรือ spiritual ของคุณนั่นเองนะครับผมถัดมาก็คือกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการ healing นะครับการเยียวยาการรักษาบาดแผลนะครับผมสำหรับบางคนนะฮะอาจจะเคยมีความผิดพลาดสำหรับที่เกิดขึ้นจากตัวเองนะครับผมหรือว่าความเจ็บปวดจากสถานการณ์ที่คนอื่นสร้างขึ้นหรือความ toxic ที่มันหลงเหลืออยู่ในชีวิตของคุณนะครับที่เคยผ่านมาแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้ปลดปล่อยหรือว่าชำระล้างตัวเองจากพลังงานในแง่ลบนะครับผมความกดดันต่างๆความเศร้าโศกเสียใจหรือความคาดหวังที่เคยผิดหวังด้วยนะครับผมเรื่องถึงการกล่าวโทษตัวเองต่างๆณตอนนี้คุณมีโอกาสที่จะชำระสิ่งต่างๆให้มันสะอาดและคุณจะ ได้เป็นเขาเรียกว่าพัฒนาสู่การเป็น pure energy ใหม่ๆนะครับผมเริ่มต้นพลังงานใหม่ๆที่สดใสร่าเริงมี power มากกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ Full Moon Lunar Eclipse วันที่ 26 นะฮะในราศีธนูนะครับผมเรือนของความสำเร็จคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นนะครับผมทำตามเป้าหมายของคุณที่คุณต้องการโอกาสนั้นจะมาเมื่อคุณได้พูดคุยสื่อสารกับตัวเองนะครับก็ต่อเนื่องมาจากทางต้นเดือนนะครับผมทำความเข้าใจกับตนเองเสร็จแล้วนะครับผมว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่เราต้องการกันแน่นะครับผมแล้วก็อยากจะทำมันจริงๆไหมนะครับผมแล้วก็จะเป็นความสุขที่แท้จริงของคุณจริงๆหรือเปล่านะครับผมอันนั้นก็เป็นในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับทีนี้เรามาดูกันครับผมว่า ในมุมมองของไพ่ทาโร่นะครับจะมีการพูดถึงนะครับชาวลัคนาราศีมีนยังไงบ้างยังไงผมฝากชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะครับตรวจสอบวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของตัวเองให้เรียบร้อยนะฮะเพราะว่า channel ของเรา 1 2 3 4 5 6 7 8 channel ของเรานะครับของผมเนี่ยเป็น channel ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับก็จะขึ้นตรงกับการหาลัคนาแบบโหราศาสตร์ตะวันตกมากที่สุดนะครับมากกว่าการดูจากวันเกิดแล้วก็ดาวจันทร์ด้วยนะฮะยังไงก็ตามเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกๆคนนะครับผมอยากให้ทุกคนนั้นหาลัคนาของตัวเองมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมโพสใส่เอาไว้ใน description box ด้วยนะครับผมยังไงก็ลองไปหากันดูนะจ๊ะ อ่ะมาครับผม ไพ่ใบแรกนะครับ7ถ้วยเห็นไหม นี่แหละว่าทำไมคุณถึงต้องสื่อสารกับภายในของตัวเอง นะครับใบที่2 2เหรียญ ใบที่3 The Hangman ไพ่ประจำดาวของคุณนะ The Hangman เนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับ เนปจูนก็มา พวกนี้เป็น power ของเขาเรียกว่าพลังงานของความสับสนหมดเลยนะ ฮะ ไพ่ สี่อ๋อหกถ้วยนะครับ Six of Chalice ไพ่1เหรียญ ไพ่3คทา ไพ่7คทา The Moon อ่ะ ไพ่ประจำดาวก็มาไพ่ประจำราศีก็มาเอามาให้หมดนะครับ Queen of Swords ดีดีแล้วก็ King of Pentacles นะครับ Bottom of the deck นะฮะได้10ดาบ10ดาบอีกแล้ว10ดาบขึ้นแทบจะทุกราศีเลยนะครับแสดงว่าช่วงนี้ดาวทำมุมค่อนข้างรุนแรงกับหลายๆคนนะ โอเคมาครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่าเอ้ยเมื่อกี้ผมชนกล้องหรือเปล่าทำไมมันดูเบี้ยวขึ้น ขอขยับนิดนึงนะครับพอดีว่ามีความเป็น perfectionist นิดนึงอดทนกับผมนิดนึงนะ <laughs> โอเคครับผมไพ่ตรงกลางนะครับได้ไพ่7ถ้วยนะครับอันนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะต้องการอยากจะ achieve มันนะครับอยากได้ผลลัพธ์บางอย่างนะครับจะว่าเป็นเรื่องของสภาพจิตใจก็ได้เรื่องหน้าที่การงานก็ได้หรือว่าเรื่องอะไรที่คุณจะต้องเลือกหลายๆเรื่องนะครับผมมันอาจจะตกทอดมานะครับจาก ช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมที่มันมีความเขาเรียกว่าความคลุมเครือความไม่ชัดเจนความสับสนที่อยู่ในจิตใจของคุณนะครับถึงแม้ว่าคุณจะหยุดอยู่กับที่แล้วพยายามใช้ความคิดแล้วพยายามที่จะคนเข้าไปในความรู้สึกของคุณแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนยังไงก็ตามนะครับผม New Moon ที่จะถึงนี้มันจะทำให้ทุกอย่างนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเปลี่ยนจากคนที่สับสนนะครับกลายเป็นคนคนนี้ครับพระราชินีถือดาบนะครับผมคุณพร้อมที่จะเขาเรียกว่าฟาดฟันนะครับกับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เป็นพิษภัยนะครับผมคุณดูงูที่อยู่บนคอของเขานะครับ เชื่องมากนะครับผมนั่นหมายถึงว่าคุณสามารถอยู่กับเขาเรียกว่า ความรู้สึกที่มัน ดูเป็นพิษกับคุณนะครับเขาเรียกว่ามีวิธีการแก้ไขดีกว่านะฮะแล้วก็สถานการณ์ต่างๆนะครับผมที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแบบต้องอดทนท้อแท้หรือว่าคุณรู้สึกเจ็บปวดบางอย่างนะครับคุณจะถือดาบนะครับผมแล้วก็ก้าวเข้าไปสู้กับมันนะฮะสำหรับบางคนนะครับผมมีโอกาสนะมีโอกาสนะครับไพ่6ถ้วยเข้ามาเนี่ยบางคนนั้นอาจจะได้ย้อนกลับไปสู่วัยเด็กนะครับความต้องการวัยเด็กความรักวัยเด็กเพื่อนวัยเด็กหรือแม้แต่คนรักเก่าๆอาจจะ return กลับเข้ามาได้นะครับแต่ผมขออนุญาตย้ำนะครับว่าเรื่องของความรักนั้นอาจจะเกิดขึ้นแค่บางคน ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าอะไรที่มันบางทีแล้วมันจบไปแล้วหรือว่ามันหายไปแล้วก็คือมันก็หายไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับมันมีไพ่1เหรียญเข้ามาถ้าเกิดว่าคุณได้เจอใครในช่วงนี้นะครับคุณเห็นไหมว่า เนี่ยมันมีผู้หญิงกับผู้ชายอะครับอยู่ด้วยกันเนาะมันเป็นแบบจิตวิญญาณบางทีแล้วคุณอาจจะได้เจอคู่ในเร็วๆนี้ก็ได้นะครับและจะเป็นคู่ที่มาจากอะไรครับมาจากความมั่นคงไงจักรวาลส่งมอบให้เป็น1เหรียญเหรียญคืออะไรครับความมั่นคง การจับต้องได้สถานการณ์ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงแต่คุณต้องทำยังไงก่อนครับคุณจะต้อง release พลังงานเก่าๆออกไปก่อนโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณมีพลังงานของความเจ็บปวดเห็นไหมอุ้ย8ดาบอุ้ย5เหรียญแสดงว่าบางคนเพิ่งผ่านมานะครับ5เหรียญอาจจะเพิ่งแบบเลิกกันหมาดๆสดๆร้อนๆเลยเป็นแผลสดอยู่เลยนะครับผมไปใส่ยาแดงเอาไว้นะครับ เพราะว่าอะไรครับผมก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบ คุณบางคนนะบางคนอาจจะรู้สึกอยู่แล้วด้วยซ้ำว่าเอ้ยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะฉันปิดหูปิดตาตัวเองแล้วนะเห็นไหมครับมันมีผ้าสีแดงพาดอยู่บนตาเขาอยู่แต่ฉันก็ยังออกมาไม่ได้เพราะอะไรครับกลัวเจ็บแต่สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นเจ็บจริงไงเล่นจริงเจ็บจริงนะครับผมเจ็บจริง ไม่ได้เล่นๆเลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นน่ะคืออะไรบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันขออยู่เงียบๆอยู่เฉยๆฉันอาจจะแบบบินไปตามทางของฉันนะฮะไม่สนใจโลกนี้ละนะครับแต่ว่า พอมันมีอะไรที่มันใหม่ๆเข้ามาครับผมคุณจะต้องเปิดใจนะครับถึงแม้ว่าณอนาคตนั้นเวลาที่มีใครเข้ามาคุณจะรู้สึกได้ถึงความยังไม่ชัดเจนก็ตามนะครับรู้สึกถึงการรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาเติมเต็มคุณให้คุณรู้สึกมีความ fulfill มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่คุณจะต้องเติมเต็มตัวเองให้ได้ก่อนนะครับด้วยไพ่ใบนี้นะฮะสู้กับสถานการณ์นะครับผมสู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสู้กับอะไรหลายๆสู้กับอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ามาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหมดพลังนะครับคุณเจ็บปวดจากเรื่องของงานอาจจะรับผิดชอบงานมากเกินไปทำงานมากเกินไปโดนหักหลังโดนคนรักแทงข้างหลังนะครับผมสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องกลับมาเพื่อ healing ตัวเองอยู่ดีนะครับอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้พระราชาถือเหรียญเนี่ยโอ้ยมีตังนะจะบอกให้เข้ามานะครับหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีในเรื่องของความรักก็ดีดังนั้นอนาคตที่สดใสกำลังรอคุณอยู่นะครับคุณเห็นไหมว่า ภายใต้ความสับสนของคุณนะครับที่เป็นสีแบบสีเขียวๆช้ำๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันขนาบข้างด้วยอะไรครับสีเหลืองของความสดใสไงสีเหลืองของโอกาสสีเหลืองของอนาคตที่เรืองรองสดใสร่าเริงนะครับผมดังนั้นคุณจะต้องเขาเรียกว่าอะไรครับเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับผมได้เจอกับอนาคตใหม่ๆเจอสิ่งใหม่ๆเจอสถานการณ์ใหม่ๆบ้างนะครับผมติดคำว่าสถานการณ์บ่อยมากเลยประมาณว่าแบบพูดไม่เคยชัดเลยไอ้คำเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรนักหนานะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนนั้นเป็นแบบพวกเข้ามาแบบเป็นนักพูดผู้สื่อข่าวอะไรอย่างนี้ก็อดทนกับผมนิดนึงนะครับ <laughs> ไว้ผมไปสอบผู้ประกาศแล้วผมจะมาพูดใหม่ก็ได้นะฮะThe Hermit นะครับผมแจ็คพอตมากคุณจะต้องกลับมาใช้ความคิดใช้สติปัญญาของคุณแล้วนะครับช่วงเวลานี้มันอาจจะไม่เป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมสำหรับการใช้อารมณ์ของคุณอย่างที่ผมบอกไปว่าดาวพุธนะครับผมกับดาวศุกร์ทำมุมที่ดีถึงดาวเนปจูนซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณดังนั้นเนี่ยคุณจะสามารถดึงเอาความคิดดึงเอาความแข็งแรงของสิ่งที่มันเป็นแบบตรรกะของคุณออกมาตรรกะและเหตุผลเนี่ยโดยปกติแล้วชาวลัคนาราศีมีนน่าจะใช้ถนัดใช้อารมณ์มากกว่าคุณเห็นไหมไพ่ใบนี้ก็ Hermit เหมือนกันนะ2ใบคือใบเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าข้อความซ้อนนะครับผมว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ความคิดมากกว่าใช้อารมณ์นะครับใช้เหตุผลในการแก้ไขสถานการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องความรักก็ตามแต่นะครับตอนนี้คุณต้องมีเหตุผลนะครับผมเอาเหตุผลขึ้นมานำแล้วปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายลงไปนั่นเองนะครับผม เรามาต่อกันนะครับกับไพ่ใบที่2หยิบยากจุง Knight of Cups นี่ไงความช่วยเหลือมาแล้วนะครับผม อาจจะเป็นทั้งความช่วยเหลือทั้งเรื่องของการงานหรือแม้แต่ความรักก็ได้นะอาจจะเป็นคนนี้นะผู้หญิงคนนี้เห็นไหมมานะครับผม มอบความรักให้กับคุณนะครับได้เหมือนกันถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายก็คือผู้หญิงมารับหรือว่า แม้แต่การเป็นแบบเพศเดียวกันก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้แบบว่า แยกเพศนะเอางี้ว่าไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงหรือผู้ชายเท่านั้นนะครับใครก็ตามที่สมควรและต้องการที่จะมีความรักไม่ว่าคุณจะรักคนต่างเพศหรือว่าเพศเดียวกันคุณมีโอกาสที่จะได้เจออย่างเท่าเทียมกันนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะผมก็ คือแบบพูดไปตามรูปของไพ่อะไรอย่างนี้นะครับผมไพ่สุดท้ายนะครับ Three of Wands นะครับนี่ไงคุณอาจจะเจอผ่านทางการสื่อสารแบบโซเชียลก็ได้อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับผมว่ามันอาจจะมีการสื่อสารกับผู้คนอื่นๆนะครับผมมากหน้าหลายตานะฮะได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่ใบต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ไพ่ Seahorse Spirit นะครับผม Watch and Wait นะครับ ผมอยากให้คุณดูนะในการตัดสินใจของคุณทุกอย่างนะครับ รอดูนะครับผมว่าคุณจะเลือกอะไรด้วยการฟังเสียงหัวใจของตัวเองก่อนนะครับ แล้วพอคุณทำไปแล้วมีโอกาสเข้ามาถึงแล้วนะครับ รอดูตัวคุณเองที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะครับผมอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าตัดใจง่ายๆ หรืออย่าเพิ่งท้อแท้ใจง่ายๆนะครับผมทุกอย่างมันมี process มันมีระยะเวลาของมันที่จะเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นก็มันจำเป็นต้องใช้เวลานะครับ ไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆในเดือนนี้นะครับผมโอเคเนาะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆเข้าไว้นะครับ The Create เข้ามาคุณสามารถเขียนสมุดของตัวเอง เขียนนิยายของตัวเองได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไป รู้จักการ manifest นะครับ เป็น manifester เป็นนักขอกับจักรวาลนะครับ จดลงไปเลย คุณอยากได้อะไร คุณต้องการอะไรนะครับ คุณอยากได้งานนี้เพราะอะไร งานนี้ให้อะไรกับฉัน แล้วพอคุณได้เป้าหมายนี้แล้ว อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น มันจะ achieve ตัวเองยิ่งมากยิ่งขึ้นครับ มันจะมีเป้าหมายที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันจะสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ด้วยปัญญาของคุณ ด้วยความต้องการของคุณเองนะครับ แต่มันมีไพ่ไฟขึ้นมานะ ผมบอกแล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ง่ายเลยนะครับ พอไพ่ไฟขึ้นมาเนี่ย มันก็ยิ่งยืนยันเข้าไปใหญ่ว่าตอนนี้คุณจะต้องพัฒนาตัวเองเป็นนักสู้อะนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนน่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ดูภายนอกบางคนดูอ่อนแอ ตามสถานการณ์นะครับไหลตามน้ำไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้คุณทำแบบนั้นไม่ได้แล้วคุณต้องผันตัวเป็นนักสู้เป็น Queen of Swords นะครับผมเป็นคนที่มีสติปัญญาคนที่แก้ไขสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับผมในตอนนี้และต่อไปก็คือ ไพ่ Mist นะครับโอเคไพ่ Mist เนี่ยเป็นไพ่หมอกนะครับผมหมอกควันบางทีแล้วในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับกับสถานการณ์เหมือนไพ่ The Moon ที่ผมจับให้คุณได้เนี่ยแหละนะครับบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะอยู่ในสภาวะของความมืดนะครับผมมีเพียงแค่แสงจันทร์ดวงเล็กๆที่มันส่องลงมาเพราะฉะนั้นมันยังไม่ชัดเจนครับมันยังคลุมเครืออยู่ มันยังคลุมเครืออยู่นะครับบางทีแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่าสุดท้ายมันก็ต้องทำอะไรครับรอดูไงใช้เวลาไง take time ไงนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเรารีบไปแล้วมันจะได้ผลที่ดีนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเขาคงจะไม่มีสำนวนช้าๆได้พระสองเล่มงามมาถูกไหมฮะดังนั้นอะไรก็ตามที่มันจำเป็นต้องใช้เวลาอย่างเช่นการตกผลึกจากหัวใจตัวเองจากความคิดของตัวเองจากสมองของตัวเองนั้นถ้าคุณใช้เวลากับมันได้ใช้เวลาให้ละเอียดที่สุดครับและสุดท้ายแล้วคุณจะเจอกับความสุขที่คุณต้องการนะฮะอ่ะคำแนะนำนะครับดอกเยอเบรานะฮะผม show appreciation and joy shall follow เห็นไหมโชว์ความเป็นตัวคุณเองไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคตินะครับผมความสามารถนะครับหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นของดั้งเดิมของคุณนั้นแสดงมันออกมาครับผมแล้วก็ shall follow ครับผมตามมันไป นะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานในรูปแบบไหนที่คุณสร้างขึ้นมาเองก็ตามนะครับผมมันจะทำให้คุณนั้นเติบโตนะครับเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นคนที่คนอื่นๆที่อยู่ในสังคมนั้นรู้สึกว่าคุณมีพลังดึงดูดน่าสนใจน่าเข้าหานะครับและคุณจะกลายเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นทำอะไรได้อีกหลายอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็เป็นการพยากรณ์รายเดือนนะครับสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาและราศีนะครับผมอยู่ในราศีมีนหรือคนที่เกิดในวันที่ 20 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 20 มีนาคมนั่นเองนะครับหลังจากนี้นะฮะวันนี้ผมคงปล่อยคลิปราศีทุกอย่างเรียบร้อยนะครับผมจนถึงราศีเมษราศีสุดท้ายของเดือนนี้นะครับยังไงคนที่มีลัคนาอื่นดาวจันทร์อยู่ตรงอื่นหรือราศีเป็นราศีอื่นตามวันเกิดนะครับก็ตามไปดูกับราศีอื่นๆได้เลยในคลิปอื่นๆนะครับแล้วก็เอามาประกอบกันได้ก็จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ว่าให้อ้างอิงที่ลัคนาเป็นหลักนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ วันที่ 11 พฤษภาคมนะครับที่มี New Moon กับวันที่ 26 นะฮะที่มี Full Moon Total Lunar Eclipse นะครับผมพระจันทร์สีแดงนะครับผม Blood Moon นะฮะก็ ผมจะทำ Pick a Card ให้ทุกคนได้เล่นกันอีกนะครับผมและจะทำออกก่อนเวลาก็คือออกก่อนวันที่ 11 อย่างที่ผมตั้งใจเอาไว้นะครับผมทุกคนจะได้เตรียมตัวกับสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ก่อนนั่นเองนะครับผม ก็ลองไปติดตามกันนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะโพสต์ตามเอาไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้ผมด้วยนะฮะอย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมจาก Channel ของเราสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ